นี่มาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมงามก่อนหัวกระทายวันหนึ่งบ่ได้ทันได้ทาย ไอ้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปอมยาไป โอ้ย ทาแป้งก่อนหน้าเวินๆจักหน่อยก่อน ขึ้นมาแล้วพี่น้องหลังจากที่ไปเพิ่นไปซ้อมลำมาเบิ่งหนึ่ง ส่งก่อนต่อก่อนเตยแล้วเรียบร้อย มักบ่นี่
กล้องนี่เห็นค่ะ
กล้องเห็น
ติ
ถ้าแต่ง ถ้าแต่งก็จะ
สอบเป็นหัวเตือนหัวเตือน ไม่ได้เป็นแล้วมือนี้เป็นหัวตือหัวเตือน
ทัวร์ลงครูไก่ค่ะ
อืม
เออ
ฝากทัวร์มาลงเลย
มาเนี่ยไอ้คนที่เศร้ายางเนี่ยคนเมื่อยยาง นานขึ้นเวทีแล้ว เส้นใด
บี
เส้นเท้าติ
ชะนี
โอ้ผู้หญิงปิดประตูซะก่อนซะนะ ไปลงไป ไป ผู้หญิงขึ้นเว ไปเมกี้บ้าบ้าเขาอื่นผู้หญิงแล้ว
อย่าว่า
ผู้หญิงขึ้นเวแล้วค่ะมื้อนี้เราจะมีอ่ารายการมาถ่ายทำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แต่งตนแต่งตัวหล่อๆเท่ๆ
จะลุกไปสูงดูแค่บาทก่อน
เสื้อสีชมพูอยู่ไสคือบ่เอามาใส่ล่ะวะ
มันได้สากอยู่
บ่ซักก็ต้องเอามาใส่ค่ะ
อย่าว่า
เอามาใส่ซะก่อนถ่ายทำ
เหล็กรูดด้วย ลวดมันหลุด
ฮะ
ลวดฟันหลุด
สิได้ถอดฟันบ่ ต้องได้ถอดเด้มื้ออื่นไปถ่าย
ลวดมันหลุด
เอ็ม วี
ถอดแก้วออกปี
ก็ถอดเขียวแล้วเนาะเฮาปีนั้นก็เริ่มต้นใหม่แล้วเนาะตะกี้
จะว่าวันปีละคู่ไก่
ตะกี้เฮาบ่ทันได้มีตะกี้เฮาบ่ทันได้มีแขวดีเราต้องเลี้ยงตามลำดับดี กี่บาบา
มันได้สูงดูอยู่ค่ะ
ใส่เกือบแตะ
ไปพี่ยัง คือบ่เอาสเต็ปซิลมาอั่นใส่ถุงไว้นำ อมไปเรื่อยๆ จะได้หายเร็วๆตอนนี้เหลือแต่ไอแล้วพี่น้องไอแห้งๆ จะได้ไปฉีดยาซ้ำอีกอยู่แล้ว ถ้าไปฉีดยาแล้วเด้ท่านได้เซา ยานะพี่น้องก็บ่แม่นยาวิเศษเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆ เอาคือบ่ใส่รองเท้ารองหยัง
กินให้มันอิ่มแน่ กินให้มันอิ่มแน่
เอา
เล่น เห็นแต่เอาอย่างเข้าปากอยู่เล่น
สินั่งอยู่นี่บอก เออสิได้ใส่กล่องหนา
เอาถือก่อนใส่รองเท้าเนี่ย
เสียไปซักเสื้อผ้าในตอนแรก
เสื้อผ้าก็เบิดแล้ว
ซักเสื้อผ้า
พาไว้คือกัน
เออ
ตัดอยู่ใส่
ซ้อมแล้วก็จั่งไปซัก
นั่นปิด
โอ้
เอาไม่ได้ปิดนี่นะ
เอาเป็นสปอนเซอร์ก่อนบ่ได้ติ
ฮัลโหล
ไม่โอเคค่ะ
ที่หัวโลไปแต่
หันไป
ถ้าเราปิดประตูภายในห้องอะได้
หัน ได้หันไปไผพัดลมนี่แหมฮ้อนแท้ เออ
ภายในห้องอะได้
ที่บอก น้องเลย
กำลังจะรอซ้อมรอถ่ายทำมื้อนี้ฮะมีรายการมาเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะไปท่าประตูเมื่อกี้นี่
เออแต่ก็มานี่ว่าเขาตามติดชีวิตหมอลำ
แดนเซอร์หญิงใส่วิกอยู่
เออ
โอ้ ดีเลยบัดนี้แม่
เออ
เออ
เมื่อกี้หลังจากที่ถ่ายไปแล้ววันหนึ่งพี่น้องมันนี่ก็ถ่ายทำ ถ่ายทำรายการจากเวิร์กพอยต์
อันนี้รายการจากอย่างนี้
ฮะ
อันนี้
รายการจากทีมงานนกเอี้ยงโหม่ง
<laughs>
ยืนก็ได้ตัวพี่งานพี่ว่าปวดขา โอ้ฮอน ซอลงก็ไม่ไม่ก็ได้ เออ พร้อมไปเชียร์
ไปอยู่บ่นี่
พร้อมไปเชียร์
ไปไหมนี่
ไปเชียร์อยู่ซื้อนี่คุณแม่คุณแม่เป็นยังไงคุณแม่อาการดีขึ้นไป
แค่นี้แล้ว
ไข้แน่แล้วก็ไปซื้อยาตามที่คุณหมอบอกนั่นแหละ
แล้ว
เออกะไข้แน่ขึ้นแต่ว่าในเศร้าว่าในเศร้าดี
ครบเย็นเสาแรง
แต่ว่าบ่ได้ประคบอีหลีแหละแต่ว่ากินกินแต่ยาตามหมอสั่ง
ตลาดแรง หมูปิ้งหมูปิ้งขนมร้านน้ำ
ของโทมเปิดแล้วเด้อพี่น้องของโทมเปิดคือเก่าเอออันนี้แม่ค้าเด้อพี่น้องอันนี้ผัวกับเมียเด้อพี่น้องบอก
อันนี้ลูก
เชื่อบ่บอกอันนี้ลูกสาว
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับพี่น้อง เปิดแล้วเออ นี่แหละพี่น้องได้จังก็จะได้หาบลูกมาขายนี่แหละพี่น้องเพื่อที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละ ผู้ใดอยากอ่า อยากสีอุดหนุนอยากสีสนับสนุนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อขนมมีส่วนทุกอย่างครับพี่น้องขนม แมน ปิ้งละห้าบาทกับพ่อซื้อไต่วาแล้วเนาะปิ้งหมูเนาะกินเออ กินกับข้าวฮ้อนๆ
แม่ค้าเนี่ย
อย่าให้มันไงว่าร้านน้ำปันวะ
บัดนี้บอกฟังซะก่อนคือกินข้าวแล้วเนี่ยกินข้าวแค้นแล้วก็ไปกินน้ำพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปกินน้ำร้านน้ำมาขายคือเก่านะครับ
มื้อเช้านี่คือว่าสิบ่ได้ขายคือว่าไปเอาหมูแล้วหมูเบิดแต่ว่า
ใครอยากสิสนับสนุนก็สนับสนุนได้คือกัน เออ
แมวอยู่บ้านพักบันเฮียไปเห็นแม่ค้ามาเปิดร้าน
เออ
บ่แม่นอีหมูปิ้งเสียแล้วบ่สู
คนคนกับมีเด้คนก็ขึ้นพร้อมเด้ เออ
เพื่อนชาเขียวเนี่ยเด้อแม่
เออ
ชาเขียวแน่
นี่แม่ขนมนี่พี่น้องขนมก็เป็นแต่ซื้อตัวนอกถุงละสองบาทอยู่ไหนพี่ขายก็ถามเนี่ย นี่ ขาไข่กับสองบาทเนี่ยตีนไก่กับสองบาทอันนี้กับสองบาทห่อละสองบาท
โอ้สองบาท
มีหมองนี้หมองเดียวพี่น้อง
ขายขายซ้ำแจก
แมนขายทุ่มขายเท่ กำไรสิได้บ่ได้ก็แล้วแต่หมอหันนะ
เอา
ว่าแต่ได้ขายเออ
เอาไปล่ำซ้อมล่ำเตะ
แมนไปซ้อมล้ำบักหลาไปซ้อมล้ำแล้วเฮาก็อยู่ตลาดนัดของถมนี่ล่ะ เออ
จะนอนเปล่าขายพอเวลาสอบไงฮะที่บ่มีเวลาขาย
แมนจักหน่อยกับจวดจาดฟาดบึ้ม
รีบไปเร็วๆ กางเกงบ่อืดบ่อยากจะสิใส่นั่นน่ะ มึงยกขาจะเป่ากระแตกแล้วนะอีนี่ก็เสื้อผ้าของมึง
บอ
เออ
เอามาใส่แตกเบิด
มันมีกางเกงตัวหนึ่งอยู่หม่องร้านนะแหม่กางเกงสีดำดำแหม่
เออ ก็บอกให้เอ้ยคักโพดนอนเนี่ยใส่ไม้หยังเนี่ยของปลอมเนี่ยใส่ไม้หยังถอดออก ถอดออก
อ่าง
ของปลอมบ่
อ่างมาแต่เฮ็ดนมเราเปิดไส้
เออ
เดี๋ยว
เปิดขวา
เออ
แต่ไม่ยังของปลอมแม่นบ่ของปลอมแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้
เรื่อยๆนะคะว้ายหมูปิ้งจะใหม่แล้ว
ไปเขา
แต่ก็อะไรกับปิ้งกันนะ
ออกกำลังกายน้ำเขาจากมือไปย่างไปลิน
อุ้ยอย่าว่ายางไปเถอะ
บ่คือรถทันยศนะ มาต่อมาหาลูกสาวก่อน โอ้นี่ลูกสาวเกรำดวนจะไปไหนลูก
ไม่ได้ไปไหนมานั่งเล่น
ไปไปไปหาทีมงานนกเอี้ยงโหม่งเขาก่อน
อ่าเยอะหมดละค่ะ
วายุลูกสาวไปใส่เบิร์ดทีมงานนกเอี้ยงโหม่งไปใส่เบิร์ดเออ หลังจากที่เราถ่ายทำไปแล้วหกสิบเก้าม้วน เออสวัสดีทุกๆคน เออ
ออกประมาณหาหานาที
นี่ล่ะฮะ
หาวี หาพี่
ฮอดก็ไปฮอดกล้องมือนึงนี่เจ้ากล้องเพิ่นอยู่ใส่
บ่เห็นหอดหนู
ฮะ
กูบัก
บ่เห็นจังได๋
กูอยู่หลังกูเลย
เออเซตดีเนาะนึงเซตเซตดีออกกันเปียสุดท้ายพุ่นเนาะออกไปจบตึ้งพร้อมกันสวยงามพร้อมเพรียง เออตึงตึงตึงเอาทีมงานนกเอียงโมงเขาออกไปเบิ่งเขาหรือกีฬาบ่
ไปบอกคู่ค่ะ
ไป
ไป
เฮาเฮาเฮาทุดงไปก็ได้ดี
ไปปะ
เขาย่างไป
ทุดงไป
คอนเทนต์ไรคอนเทนต์หลายวันเลยหลายอย่างไป
เออ ไปออกกำลังกาย ไปเบิ่งเนาะเอาสำหรับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้สิฝากพี่น้องไว้สำนีสกอนเด้อพี่น้องเด้อสิพาทีมงานนกเอียงโมงลูกๆทุกคนนี่สิพาไปออกกำลังกายก่อนพี่น้องวันนี้เรามีนัดกันอยู่ที่เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาพอกันไหมนะพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนีสกอนพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ